เป่าดังๆเป่าอีก เอาฟ้อนฟ้อนอ่ะเอามือฟ้อนเอามือหนึ่งฟ้อนอ่ะตึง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 เอาเป่าเป่าเป่าด้วยเป่าด้วยฟ้อนด้วยอ่ะฟ้อนด้วยฟ้อนนำฟ้อนนำตึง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 เอาเป่าเป่าเป่าก่อนเป่าก่อน
นักดนตรีนักดนตรี
ตึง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 เอาฟ้อนฟ้อนเป่าเลยเอามือหนึ่งฟ้อนตึงเอาเป่าเป่าฟ้อนฟ้อนฟ้อนเป่าเป่าฟ้อนฟ้อนฟ้อนเป่าเป่าฟ้อนฟ้อนฟ้อนเอาเป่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 า หมูจะเป็นนักเป่าไก่เหรอลูก อะไรนี่ไก่พูดไก่สิ เอาใหม่พูดไก่ก่อน เอามาดิ พูดไก่สิไก่พูดไก่ก่อน ไก่ พูดไก่ก่อนไก่พูดก่อน เอาพูดก่อนว่าไก่เร็วพูดไก่ก่อน พูดว่าเต่าด้วยบันนี้เต่าพูดเต่าด้วย พูดเต่า เต่า เต่าพูดเต่าสิลูก หนึ่งสองสามเต่า อะไรนี่อะไรนี่อันนี้คืออะไรเหรอ อะไรนี่ อันนี้คืออะไร เต่าพูดเต่าใช่คะ เต่า เต่าก่อนเป่าทางนี้เป่าทางนี้ เป่าทางนี้ เยี่ยม เยี่ยม ดูดมานี่ เยี่ยม <laughs> อันนี้อะไรนี่ลูกอันนี้อะไรเต่าพูดเต่าสิ เต่า เต่าพูดเต่าก่อน อันนี้อะไร อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก ชี้ดูชี้อะไรคะนี่อันนี้อะไร พูดชี้อะไร อะไรอันนี้อะไร อะไรคะอันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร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 นี่ อ่ะเป่าเป่าเป่า ตาพ่อใส่ให้ ตาพ่อใส่ให้ อึ๊บอ้าวบีบไปนี่ จะบ่เหนื่อย <laughs> บ่สู้เอาเป่าสั่นเป่า เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้พ่อเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยมยังไงเยี่ยมยังไงเยี่ยมจะทำยังไงลูกเยี่ยม เยี่ยมสิลูกฉันดีเยี่ยมก่อน เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมก่อนเอามือมาทำเยี่ยมเร็ว เอาเป่าเป่าเป่า โอ้ บ๊ายบาย เพื่อสิเบิดลมก่อนนอนเพื่อสิเหนื่อย <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายกัน บ๊ายบายชงจูด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนทุจ้าก่อนทุจ้าสวยๆจ้าเยี่ยมเยี่ยมก่อน เยี่ยม no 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 oh no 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 <laughs>